สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดน้ำน้อยนอกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง they're, their กับ there คือสามคำนี้คนก็ชอบใช้สะสมนะครับใช้สับสน ผมก็ยังใช้ภาษาไทยก็สับสนเหมือนกันนะครับ คือสามคำนี้เสียงคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าคนละความหมายกัน คือคำแรก they're, they're ย่อมาจาก they are และภาษาอังกฤษจะเรียกว่า contraction นะครับ คือทำให้เป็นคำสั้นลง เวลาพูดหรือเวลาจะเขียน คือเวลาเขียนนี่จะเป็น informal นะครับ คือไม่ใช่ทางการเวลาเขียนนะครับ ที่เขียนว่า they're และจะเป็นคำที่ใช้เมื่อเช่น they are there in the classroom. They're in the classroom. พวกเขาอยู่ในห้อง อยู่ในห้องเรียนของเขา โอเค แล้วก็คำต่อไปนะครับ their, their โอเค คำนี้จะเป็นการแสดง พวกเขาเป็นเจ้าของ เป็นของของพวกเขา เช่น they're in their classroom. They're in their classroom คือเป็นห้องเรียนของพวกเขา และคำสุดท้ายนะครับ คือ there คือเป็นที่นู่น They're in their classroom over there. There ที่นู่น ไม่ใช่ที่นี่ อยู่บริเวณแถวนู้น ไม่ใช่ว่าบริเวณแถวนี้นะครับ ที่นู่น there โอเค สรุปอีกทีนะครับ คือ they're เป็นคำที่ย่อมาจาก they are และเป็น contraction นะครับ จะพูดได้ง่ายกว่า และเขียนได้ง่ายกว่า ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือ they are there in the classroom และคำที่สอง their ก็เป็นการแสดงพวกเขาเป็นเจ้าของ They're they are they're in their classroom เป็นห้องเรียนของพวกเขา และคำสุดท้าย there ที่นู่น They're in their classroom over there ที่นู่น ไม่ใช่ที่นี่ โอเค อย่าลืมนะครับสามคำนี้เสียงคล้ายๆกัน แต่คนละความหมายครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ